แล้วก็มาถึงเวลาที่ครูผู้ใหญ่จะต้องกล่าวคำว่า ซาโยนาระจ้ะ
ทั้งโลก แม้ไม่มีใครเห็นความดี ก็ไม่เห็นจะเป็นไร พระพ่อผู้ทำความดี ยอมสละได้แม้กระทั่งชีวิต ผู้มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ ยากที่จะหาใครเทียบได้ หากเป้าหมายของพระพ่อถึงฝั่งฝัน ความทุกข์จะหมดไปในทุกๆจักรวาล หากมีอะไรที่คนอย่างลูกจะพอทำได้ เพื่อพระพ่อผู้เสียสละ ยอมเสียชื่อ ยอมถูกเข้าใจผิด ยอมให้คนทั้งโลกประณาม ยอมเจ็บป่วย สร้างบุญบารมี เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ คือที่สุดแห่งธรรม เพื่อความทุกข์จะหมดไปจากทุกๆชีวิตอย่างแท้จริง หากมีอะไรที่คนอย่างลูกจะพอทำได้ ขอพระพ่อได้โปรดบอกมา หากมีแต่ลูกๆเท่านั้นที่รู้ว่า พระพ่อกำลังทำอะไร และทำเพื่อใครในอดีตพระโพธิสัตว์ล้วนแต่เอาชีวิตเป็นเดิมพันในการสร้างบุญบารมี มาวันนี้ได้ยินว่าวงบุญพระโพธิสัตว์ได้เกิดขึ้นแล้ว ใครกันคือวงบุญพระโพธิสัตว์ ใครกันจะเห็นความดีของท่าน ใครกันจะตอบแทนคุณท่านได้ เราไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อมีชีวิต แต่เรามีชีวิตเพื่อทุกชีวิต